มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
โอ้โห กับกูรูร้านแปดนะคะพวกเราสวัสดีก่อนดีกว่าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่งานเชิญยิ้มเชิญ
อร่อย
อร่อย ทำไมจำไม่ได้เหรอ
ไม่มีเสียง
เขาบอกว่าไม่มีเสียงไม่ให้ค่าตัว
อุ๊ย อร่อย
นานไงพบกันได้นะคะงานนี้งานดีงานเด็ดแน่นอนเนาะหนูเล็กเนาะ
นี่ ใช่ค่ะพบกันเลยนะคะกับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะกับก่อนบ่ายคลายเครียดครั้งที่หนึ่งค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ หก สิงหานี้นะคะ
จัดที่ไหนจัดที่ไหน
จัดที่ณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
มีอะไรบ้าง
โอ้ยมีร้านค้าตลกดาราเยอะแยะมากมายนี่มีร้านดังจาก TikTok นะคะแล้วก็ยังมีร้านจากรายการทีวีด้วย
มีการแสดงเปล่า
มีการแสดงเยอะมากแสบไปหมดแล้วเนี่ย มีการแสดงอะไรบอกเขาด้วยดิ
เสียงพี่ก็แห้ง
นี่เจ๊นำการแสดงมาเยอะวันนี้
มีการแสดงก่อนบ่ายเขาเรียกบนเวทีในงานนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ทุกคนค่ะเราจะมีการแสดงจากหนุ่มสุดฮอต
อืม
อะไรกัดอะ
<laughs> เขาตื่นเต้นเขาดีใจ
ตื่นเต้นพอบอกว่าผู้ชายหนูจะแบบชอบมาก
นี่ช่วงนี้คิดมากอะไรหรือเปล่าอะ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
จะแตกอยู่แล้ว
อืมมดกัด
<laughs> มีการแสดงเยอะแยะมากมายเวทีจากหนุ่มสุดฮอตแต่ก่อนจะไปพบการแสดงนั้น
อืม
เรามาแนะนำร้านค้าดีกว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆอะในงานอะโอ้โห
ร้านเยอะมากเป็นร้อยร้อยร้านใช่ค่ะแต่วันนี้เราจัดร้านที่แบบว่าโอ้โหโดดเด่นและโด่งดังมากๆมีสองร้านด้วยกัน
ร้อยกว่าร้านเออ เออ เสื้อยืดหนูเล็กกากา
ไม่มี เดี๋ยวคนชน
เอ๊ะไม่เน่มีสองร้านซ้ายขวาเรานี่นะคะไปรู้จักกับร้านของคุณเอมมี่ก่อนดีไหม
อืม ได้เลยค่ะ
เชิญกลับบ้านกันเลยค่ะ
ยังกลับบ้านไหนล่ะคะไปที่ร้าน
ไปเลยเอมี่
มาค่ะคุณ
เชิญ
ไปเลยครับไป
คุณอีท
ค่ะ
เลยครับ
นี่ต้องบอกว่าดิฉันนี่เป็นแฟนคลับคุณเอมมี่แม็กซิมมานาน
อื ม
เขินเลยอ่ะ
มากๆเป็นคนที่สู้ชีวิตและผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะแต่ว่าขยัน
อืม
ขายหลายอย่างแต่ทำไมช่วงนี้มาขายลูกชิ้นเออ
นั่นสิ
ต้องขอแนะนำชื่อร้านก่อนนะคะชื่อร้านเอมี่ชื่อว่าร้านเด้งนึ่ง
ได้ค่ะ โอ้
โอ้ยดูดิ
ย
จุดเปลี่ยนใช่ไหมคะว่าทำไมมาขายลูกชิ้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทำให้หลานสะใภ้
อืม
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ทำให้หลานสะใภ้คือเขาว่าเปลี่ยนงานมาแล้วประมาณสิบห้างานแล้วเขาก็โดนแกล้งโดนอะไรมาโดยตลอดเรา
อืม
ค่ะ
เลยมีความรู้สึกว่ามาทำกับอาไหมเดี๋ยวอาทำให้ทำอะไรก็ได้ให้หนูเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนงานอีกแล้วเปลี่ยนจากการเป็นลูกน้องคนขึ้นมาเป็น
เออ อืม
ซี อี โอ
นี
ขึ้นมาเป็นนักธุรกิจ
่ อืม
โดยการที่เราจะไม่ต้องถูกข่มเหงใครแล้วเราก็จะมีลูกน้องแล้วเราก็จะอยู่กับลูกน้องแบบเป็นครอบครัว
โอ้เก่งจังเลยแต่จริงๆขายอะไรก็ได้คุณเอมี่มีคนติดตามเยอะไง
อืม เออ
ทำไมเลือกขายลูกชิ้นล่ะมันเด็ดยังไง
นั่นสิ
คือจริงๆแล้วลูกชิ้นเนี่ยเอมมี่เรียกมันว่าลูกชิ้นปลดหนี้
ฮะ
อืม
ลงทุนน้อย
อุ๊ย
กำไรเยอะ
เหรอ
แต่ใช่ค่ะแต่ว่าลูกชิ้นเอมมี่เนี่ยก็จะเป็นเกรด A เกรดพรีเมียม
ว้า
กินแล้วว้าว
ว
ว้าวยังไง
ว้าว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 
อ่า
อันนี้ว้าวว้าวไม่เท่าไหร่แต่ถ้าจะกินแล้วต้องว้าวยังไงอะ
จะบ้าเหรอคะ
คืออ่าถ้าคนกินลูกชิ้นทั่วไปกับกินลูกชิ้นเอมมี่แล้วเนี่ยทุกคนจะบอกว่าแตกต่างกันมาก
ค่ะ
หรอ
อย่างเช่นไส้กรอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไส้กรอกก็จะเป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบกัดไปแล้วกรอบมากนะคะ
โอ้
ส่วนปลาเนี่ยกินไปแล้วก็คือเด้งจริงๆ
อุ๊ย
อุ้ยเนื้อเด้งสดอืม
เนื้อปลาเด้งเออ
ส่วนปูอัดก็เหมือนเรากินปู
อู้
นะคะส่วนเอ็นเนี่ยก็จะเหมือนเรากินเอ็น
อืม
ชอบกินเอ็นใช่ไหมคะ
ปกติพวกเราไม่ค่อยกินเอาลิ้นแตะๆเพราะว่ากินไม่เป็นไงแล้วก็เอาลิ้นแตะเดี๋ยววันนี้จะลองกินดู
ฮะ ลูกชิ้นเออ ค่ะ
คือก็กำลังจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเอมมี่ทำให้ทุกคนคือพรีเมียมหมดเกรด A หมดอยากให้ทุกคนได้ทานราคาที่ไม่แพงแต่ว่าเป็นของดีค่ะ
ขายยังไง
อ่ะ ราคาเดี๋ยว
ราคายังไง
ระหว่างนี้นะ
ถ้าราคาปกติเนี่ยเราขายกันที่สี่ไม้ร้อย
ขอชิมหน่อย
อืม
แต่ถ้า ตามอีเวนต์ต่างๆตามบูธต่างๆเอมมี่จัดโปรโมชั่นให้ห้าไม้ร้อยค่ะ
เป็นโปร โอ้
โอ้โห
นี่ไม้ใหญ่ๆเลยนะไม้ใหญ่ๆเลยนะ
ห้าไม้ร้อยตก
ใช่
ตกไม้ละยี่สิบหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกมากเลยอ่ะ
ถูกถูกเลย
และจุดเด่นของเอมมี่นะคะจุดเด่นของเด้งนึ่งคือเป็นน้ำจิ้มที่ทุกคนตามหามานานแสนนาน
ยังไงคะ
เป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บมากอย่างกับน้ำพริกเนี่ย
อืมเป็นสูตรโบราณเป็นสูตรแบบเฉพาะไม่เหมือนใครแน่นอน
อร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะไม่ผสมแป้ง
อืม
ก็ทุกคนอาจจะมองว่าสีน่ากลัวจังเลยแต่จริงๆเป็นเป็นความน่าทานของมะเขือเทศ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ มันเป็นอ่าเป็นนึ่งแบบสมุนไพรด้วยก็จะมีผักมีอะไรใส่เข้าไปให้ทุกคน
ขอชิมปูอัดเด้อ
จะบอกว่าจริงๆเวลาไปงานอะควันจะขโมงมากเลยนะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเตานึ่งก็
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือเป็นเด้งนึ่งไงก็จะเป็นเตานึ่ง
ใช่ใช่ อันนี้คือจริงๆแล้วคือเป็นหม้อไฟ
อืม
แล้วขายวันนึงนี่กี่ไม้อะ
ก็อ่าขั้นต่ำหนึ่งพันไม้ค่ะ
โอ้ย
ว้าว
อันนี้คือไม่พอขาย
อืม
ถ้าปูอัด
อุ้ยกินแล้วเด้งแล้ว
ไม่ใช่อันอันนี้อันนี้คนละแบบค่ะ
อ๋อคนละแบบ
ปูอัดเราจะได้ความว่าเรากินปูมันยังไม่ได้เด้งอร่อยไหมคะ
จริง อร่อยมากเฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มคือไส้ขาด
เฮ้ย ฮะ
เด้งนึ่งไส้ขาด
จะบอกว่า ปกติเราจะเห็นน้ำจิ้มแบบไอ้เคี่ยวน้ำมะขาม
อืม
ใช่ค่ะ
หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่มีรสชาติมะขามเลย
เออแต่อันนี้อีกแบบไปเลยคือแตกต่างไปเลยดีเลย
มีคนอยากอยากกินอยากลองกินบ้างอะต้องสั่งยังไง
ก็จริงๆเนี่ยเรามีขายออนไลน์แต่เนื่องจากตอนนี้มันออกบูธออกอีเวนต์เยอะมากไม่ทำไม่ทันเลยจริงๆต้องขอโทษคนที่อยากจะซื้อออนไลน์
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้อยากให้ตามเอมี่ไปที่ทุกบูธก่อนและเรามีแฟรนไชส์นะคะบอกเลยว่าแฟรนไชส์เอมี่เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนปลดหนี้ได้
อร่อยเว้ย
อืม
อุ้ย
ถูกมากได้ใช้รูปเอมี่ด้วยเอมี่อยากช่วยทุกคนให้ปลดหนี้และอยากให้ทุกคนที่คิดว่าฉันไม่รู้จะหันไปทางไหนไม่รู้จะทำอะไรในชีวิตนี้มันแย่เหลือเกินให้มองมาที่เด้งนึ่งเอมี่ยินดีช่วยเหลือทุกคนค่ะ
อืม
แล้วเขาขายดีจริงๆนะอ่ะย้ำอีกทีติดต่อยังไงนะจ๊ะ
นี่ น่ารักมาก
ก็สามารถติดต่อเอมี่ได้แค่กดคำว่า เอ็ม เอ็ม วาย นะคะมันจะชื่อเอมี่อมรวรรณขึ้นมาเลยหรือเอมี่แม็กซิมขึ้นมาเลยค่ะแค่คุณจำคำว่า
ค่ะ
เอ็ม เอ็ม วาย ก็สามารถพาทุกคนปลดหนี้ได้แล้วค่ะ
เยี่ยมมากถ้างั้นวันนี้ขออุดหนุนเลยขอปูอัดสามไม้
นี่
ได้เลยค่ะ
อุ้ย
ได้ค่ะมาค่ะหนึ
ชอบอุดหนุน่
ง
ใจดี
นั่นน่ะเชีย
ไม่ค่ะครบแล้วค่ะเนี่ย
ครบยังไงคะ
นี่ไงคะมันไม่ครบตรงไหนคะพี่ชมพู่สามไม้ค่ะ
ไหน
ทำให้ตรงไหนอะ
ปูอัดสามไม้ แพ้
ฮะ ค่ะขายแบบนี้เหรอคะ
ช่วงร้านมหาสนุก
ว้าว สวยแบบตะโกน
โอ้โห เอ่อใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องตะโกนขนาดนั้นค่ะคุณลุง
เอาไปคำลุงไหนแล้วซอ
อ๋อซอค่ะ
อืม รถรุ่นไหนคะเนี่ย
รุ่นนี้เลยค่ะ
ไม่เอาที่ไม่เอาที่เดี๋ยวซอไปไม่ได้อะ
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ ล้อเล่นค่ะซอ
รถรุ่นไหนคะ
คันนี้นะคะคือ New Isuzu D-Max Magic Eyes Highlander สี่ ประตูค่ะ ทะยานต่อให้โลกตาม ยนตรกรรมปิกอัพระดับ top class ค่ะซอ
โอ้โห
ยังไงคะ
เออซอเนี่ยต้อง
ค่ะ
ซอต้องเดินทางอะทำบุญบ่อยๆอะ
อ๋อ ค่ะ
เออระบบความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
อุ้ยคันนี้นะคะซอ ระบบไฟส่องสว่างของ Isuzu เนี่ยเป็นระบบ Vision by แอล อี ดี ค่ะ เพิ่มความสว่างนะคะ ส่องสว่างได้กว้างแล้วก็ไกลค่ะ พร้อมปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ พร้อม Auto Light Off พร้อม Multi Functional Daylight แบบ Built-in ค่ะ ส่องสว่างในเวลากลางวัน และเป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนค่ะ
โอ้ รถรุ่นนี้นะซอหามาร้อยกว่าปีเพิ่งมาเจออายุยี่สิบห้านี่เองอะ
ค่ะ ขอโทษค่ะซอ
ฮะ
ไทม์ไลน์อายุซอดูแปลกๆนะคะ นี่นั่ง time machine มาปะคะเนี่ย เออซอขา
ฮะ
ไหนๆซอก็แปลกแล้วเนี่ย ขอแนะนำอะไรอีกสักนิดนึงค่ะ
อะไรจ๊ะ
Isuzu ของเรานะคะ ออกตัวเร็ว เร่งแซงทันใจ ขับขี่มั่นใจสุดๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากค่ะ
ว้าวแบบนี้ซอเอาสามคันเพราะว่าซอรวยแบบตะโกน
โอ้ยซอขาเลิศค่ะ เหมาะกับเป็นตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตรสุดค่ะซอ เดี๋ยวหนูเตรียมเอกสารให้เลยนะคะ
เอาตามนั้น
ได้ค่ะขอบคุณค่ะซอเชิญนั่งรอกันนะคะ
เฮ้ย หัวเราะทำไม
หัวเราะสิครับไปดูรายการก่อนบ่ายคลายเครียดมาเลยครับ
โอ้เคลิ้มนานนะแกเนี่ย เนี่ยไปโดนใครตบมาเหรอ
ใครตบที่ไหนเล่า ก็ผัวฉันน่ะสิ จับได้ว่าฉันมีชู้
ไปทำอีท่าไหนเขาจับได้หรือยะ
หลายท่าเหมือนกันมั้ง ก็
อะไร
ฉันน่ะเล่าเรื่องตลกให้ผัวฉันฟังแต่ผัวฉันน่ะมันไม่ขำด้านเจ้ากรรมไอ้ชูที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า ขำผัวเลยจับได้ ขำอะไร
เอาขำในความโง่ของแกสิ
อ๋อแกฉลาดกว่าฉันตรงไหน
ฉันฉลาดกว่าแกแน่นอน
เหรอ
เพราะฉันนี่แหละเป็นชู้กับผัวแกแกไม่รู้หรือไงหรือยะ
อ๋อ ไอ้ขำแบบนี้นี่เอง
นะ
ตายซะเถอะ
แล้วนึกว่าฉันกลัวหรือไง
อุ้ย เออ
หลวงพ่อ
นมัสการหลวงพ่อ
เจริญพร
นอกจากร้านลูกชิ้นเนี่ยนะเรามีความแซ่บเดี๋ยวพาเอมมี่ไปดู
มีแซ่บกว่าเอมมี่อีกเหรอคะ
มาเลย
มีแซ่บกว่า
มาเลยครับ
ไปค่ะไปดูฝั่งนี้กันค่ะ กับคุณอีทอีสานพาสว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาสวบเด้อพี่น้องเด้อ
ตกใจเลย
อันนี้อันนี้
นะคุณ
อันนี้มักบังคับเนี่ย
อันนี้คือครกใหญ่สากก็ต้องใหญ่
ใช่
อ่ะนี่อยากให้ทำให้ดูหน่อยว่าเมนูไหนที่แบบว่าลูกค้าสั่งเยอะมาก
เออคืออะไร
เป็นตำมั่ว
นี่ก็วุ่นกระจากจังเลยชีวิต ตำมั่วใช่ไหม
ให้แนะนำไหมไม่ตำอะไรบ้างนี่
เออเออแนะนำ
โอ้ยของเราก็จะมีตำหอยขอกหอยแครงตำมั่วตำซั่วตำแตงตำกระโพดตำก่าตำกุ้งสดตำปลาหมึกตำในตำดีเอาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึงจึง
โชว์ได้ไหมน้องเอส
ได้เดี๋ยวผมจะตำมั่วให้ดู
อ๋ออี
โปงลางสะออน
อิส
เอสคือใคร
อีที่แปลว่ากิน
เยไม่เป็นอยู่คือ
อ๋ออี
อีส อีส แอม อาร์
เป็นอยู่คือ
ใช่แล้ว
ขยำนม
is แปลว่าคืออยู่เป็นส่วน pen แปลว่าปากกา big แปลว่าใหญ่ in แปลว่าใน come แปลว่ามา
เฮ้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 โอ้ยไม่ได้กินแต่กำบักหุ่งคอยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ย
อุ้ย
วันมันมาล่ำสิ่งครัวโหลด
แล้วไม่คิดเลยจะเล่นดีมีตับในหัวขนาดนี้อุ้ยเดี๋ยวก็ได้มาอีกมึง
ผมนวดใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายใส่หลายบอ
ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ
ปาดบ้านน้ำตกสาวหน่อยเจ็ด
ปาด
อันนี้มันคือน้ำตาลทราย
แสบหนังหัวเลย
น้ำยำเดี๋ยว
เชฟ
กุ้งกุ้งไซซี่
กุ้งไซส์สี่
ใส่ลงไป
ไหนสิ
yes
What is this? What is this?
อ๋ออันนี้ไลบัว
โทษนะ ใส่ถุงมือนี้แล้วใช้มือนี้หยิบ
ก็บอกว่าล้างแล้วสะอาดแล้ว
Oh my god
อะไร
เออน้ำลาย
โทษนะเดี๋ยวนะตรงนี้มีตอใช่ไหม
มาต่ออะไรอะ
อันนี้ก็จะเป็นหอย
หนูอยากหนูอยากรู้ว่าอันนี้มันเรียก
หอยเชอรี่
ว่าอะไร What is
What is this?
อ๋ออันนี้อ่า
this?
what is this อ่า
อะไรอ่ะ
อ่าบอกว่าไหนก็บอกต้องบอก
อีสานเรียกว่าก้านจอง
กันจอง
คนไทยเรียกว่าจาก้านทพี
อืมไม่รู้จักทั้งสอง
ไป ไปกันใหญ่เลย
จองคือทัพพีโอเคใส่ลงไป
โอ้ย
อาจารย์มาถามไอ้มันโอนอวยยังสนะ
ย้ำก่อนนะก่อนที่เราจะชิมกันให้ดูแล้วเห็นหน้าตากันนะคะ
เลียไหม
โอ้ยหาขวมเลย
เชิญยิ้มเชิญอร่อยก่อนบ่ายครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะจัดวันที่ ยี่สิบแปด
ใช่ค่ะ
ถึงหก สิงหาคมนี้นะทุกคนค่ะศูนย์การค้า
ครับ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแล้วก็มีร้านค้าดาราตลกเยอะแยะมากมายร้านดังจาก
อ่า
TikTok ก็มาร้านดังจากรายการทีวีก็มา
เออ
มีการแสดงด้วยมีการแสดงจากก่อนบ่ายคลายเครียดโชว์บนเวที
นี่
โอ
ทุกวันเล้ยนะคุณ
เอาเร็ว
อร่อยมาก
จริงเหรอ
เห็นไหม โอ้
มันอ่ะ
บริตัวไหน
อุ้ยสีคุณผู้ชมสีแบบหืม
สุดอะแต่จริงๆปัจจุบันนี้นะคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นอะเริ่มอยู่ง่ายขึ้นแล้วนะเพราะว่ามีตัวช่วยแบบนี้นี่แหละ
เพราะว่า
ใช
อยาก่ทำยำอยากทำส้มตำมีน้ำปรุงรสช่วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำปลาร้ามีน้ำพริก
อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ถ้าอยากซื้อซื้อที่ไหนอะ
อ๋อสั่งในเพจ
เพจชื่อว่า
อีสานพระสวบแฟนเพจเลยครับผม
ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าแนะนำสองร้านนี้ถ้าไปในงานเนี่ยนะไปเลย
ขึ้นไหม
เด้งนึ่งค่ะ
อ่ะแล้วก็
อีสานพาสวบครับ
ประเบิด แต่ตอนนี้อยากให้ทั้งสองคนไปอยู่ที่
ตอนนี้คือจะมีโชว์อะไรอีก
เพราะว่าเป็นความฝันของพี่ด้วยความที่พี่นิสัยแบบนี้พี่ก็เลยอยากเป็นเจ้าของบาร์โฮส
อืม ว้ายอย่าบอกนะว่าจัดบาร์โฮสมาวันนี้
วันนี้ก็เลยเอาเด็กๆในร้าน
มีแต่เด็กเหรอคะแม่
มีเอาทั้งรุ่นโตรุ่นกลางรุ่นเล็กมีหลายรุ่นมาจัดให้หนูๆเด็กในร้านที่จะมาโชว์ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคนแรกของเจ๊กเลยค่ะ มีเปียกกางเกงด้วยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้
เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่ โทษนะลุงไปตามเด็กให้หน่อยดิ
หนูนี่แหละครับ
อุ้ยหนูเหรอ
ครับ
ทำไมนี่ทำไมแก่จังอะ
หนู เมื่อเช้ายังไหว้กันอยู่เลยอะ
ก็เย็นนี้ก็เดี๋ยวถอดชุดก็ไหว้ได้
หนูชื่ออะไรแนะนำคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
เอ่อชื่อเอิร์ฟครับ
ฮะ
เออ
ชื่ออะไรนะ
เอิร์ฟ
เอิร์ฟเอิร์ฟอะไร
นี่เดี๋ยวนะ
ชื่อเล่นหนู
แล้วชื่อจริงอะ
อะ
ชื่อจริง
เอิร์ฟเอิร์ฟ
มาขับเกิบเขาปลาบักนัดผู้หญิงแลนไรแล้ว
อุ้ย
อยู่ได้เดินละยาว
ผู้ชายแลนลัดขาลัดแต่ประเดใส่เกิบ
ว้าย
นี่
ไอ้นี่เขามีเพลงในใจตลอด
จริงๆอ่ะคนนี้เป็นตัวขายเลยนะ
ขายหน้านะสิคะ
โอ้โห จริงๆที่รับแม่รับมาเนี่ยนะในบาร์โฮสของแม่เนี่ยไม่ได้ให้เขามาโชว์เต้นโชว์อะไรเพราะว่าเขาไม่ถนัดทางนี้
อุ้ย
จริงๆ
อืมนี่เพิ่งได้กลิ่นมันโชยมา
กินอะไร
น้ำอบแล้วเนี่ย ทาน้ำอบตรงไหนเนี่ย
เอ็นดู
แป้งหนู
โอ้โห
แทเด
เครื่องสำอางเครื่องสำอาง
เอางี้หนูในเรื่องหนูชื่ออะไรนะแมนชัย
ครับแมนชัย
แล้วเอิร์ฟมาจากไหนลูกเอิร์ฟ
เออชื่อเล่น
อ๋อ ชื่อเล่นน้องเอิร์ฟ
ครับ
น้องถนัดโชว์ร้องใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อยากฟังร้องได้ไหมโชว์ให้พี่เอมมี่เขาฟังหน่อย
ได้ครับ
นะครับ เขินลูกไหม เขินลูกไหมเล่นอะไร
ชินก็ได้
ทาเยอะเหมือนกันนะน้ำอบอ่ะ กลิ่นแรง
ทาบ่อยไม่ได้ออกทีทาสามสามรอบสี่รอบแล้ว
อ๋อ อ่ะโชว์เลยค่ะ
โอ้เจ้าเงาะแรมร้อนก็ออกจากป่ามุ่งสู่ผาราเพื่อเลือกคู่กับลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชนตั้งแต่ที่ดาเรากับนางฟ้า
ว้าย โอ้ร้องเพลงใหม่ซะด้วย แต่สภาพซากไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะโชว์เลยค่ะ
โอ้เจ้าเงาะแรมร้อนก็ออกจากป่ามุ่งสู่ผาราเพื่อเลือกคู่กับลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชนตั้งแต่ที่ดาเรากับนางฟ้า
ว้าย โอ้ร้องเพลงใหม่ซะด้วย แต่สภาพซากไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ครับเอาหนูมาอำทำไมอ่ะ
ถนัดอะไรหนูถนัดอะไรล่ะ
อ๋อก็ร้องร้องเพลงร้องอะไรก็ได้ครับเฮิงเออเฮิง
ไม่เอาไม่เอา
มาแล้ว เฮ้ยชอบเขาชอบ
ชอบเหรอ
ชอบแบบนี้ค่ะชอบแบบเมื่อกี้
เฮ้ยชอบเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เฮิงเออเฮิงเงยสวยแท้งามแท้ดูสะโพกแม่ออกแม่ข้าออกน้องวานออกมาทำงาน
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เนี่ยตากล้องคุ้มหมดแล้ววันนี้
เอาเอางี้ดีกว่า
ขยันทำงานกันจังเลยวันนี้
ไม่ต้องห่วงเขาไม่เห็น
เพราะหนู
ไม่ได้ใส่
น่า
แม่
เอาคนอื่นมาเถอะ
ไอ้หนู
ครับ
ยืนเป็นซากตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
เอาคนอื่นมา
ต้องให้ให้หนูมาตากหน้าอยู่เงี้ยเหรอ
จริงๆจริงๆอ่ะต้องออกจากฉากแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ครับ
แต่อยู่ตรงนี้เถอะเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเคี้ยวแบบอีกนะอยู่ตรงนี้นะอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนนะ
ทรมานใจ
อ่ะคนนี้ผ่านไปจริงๆอันนี้เอามาหยอกเอามาหยอกจริงๆในบาร์โฮสของแม่เนี่ยมีเด็ดกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับตัวที่สองกันเลยค่ะ ออกมาเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตัวอะไรอ่ะ
แน่
ทุกคนคะเราคือ
เออ
Food Paying แอปพลิเคชันสั่งอาหาร สามารถสั่งได้เลยค่ะ Food Paying ครบจบในที่เดียว
นี่ถ้าหากว่าฉันอยากจะสั่งแบบปิ้งย่างชาบูอาหารญี่ปุ่นหรือว่าอาหารแบบตำๆอะไรแบบนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ว้าว
กาแฟกาแฟ
นี่ค่ะ
ถ้าสนใจทำยังไงคะคุณน้อง
สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และก็ Google Play Store ได้เลยนะคะ
เยี่ยมเลยถ้างั้นวันนี้พวกเรากลับไปนะไปดาวร่วง
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
ดาวโรย
ดาวน์โหลด
ดาวแล้วไม่ผ่อน
ดาวน์โหลด
ดาวแล้วไม่ดาว
ดาวน์โหล
ดาวมายุรี
ด
เอ๊ะ
โอ้ยโหลดสักทีเถอะ
ดาวโหลดไปดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ดีมากๆเลยอะแล้วนี่สามารถเต้นได้ไหมอะ
แต่เต้นได้เหรอตัวนี้หายใจแรงจังเลยอ่ะ
คนนี้ไม่ใช่ตัวนี้คนนี้
อ๋อ เหมือนเหมือน
จริงๆก็ตัวเล็กนะข้างในนี้เป็นชุดแมคคอร์ดตัวใหญ่
อ๋อเหรอ
ข้างนอกเนี่ยเป็นโฟมเนี่ยเป็น
โอ้แสดงว่าโฟมหมดเลย
เนี่ยโฟมหมดเลยแหละ
เหรอ
เฮ้ย
ใช่
เจ้าของสะดุ้งเลย
โฟมหมดเลยอ่ะ
ขอเต้นทิ้งท้ายได้ไหมจ๊ะ ไม่เอาแบบแมนแมนเอาแบบเซ็กซี่ music มา
เป็นไม่เป็น
เฮ้ยบ้าไปแล้ว เอาแล้ว ได้ด้วย อ้าวเต้นออกเต้นออกไปไป
โอ้ย
มีไหม
มีอะไรคะ
มีอะไรจะเล่นมุกไหม
ว่า มาแล้วหนู
มีไหม
หมด
นี่หนูอยากหนูหนูยังไม่ได้เคี้ยวอะไรมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
มันอากาศมันหนาว
โอ้ไม่ชอบน้องก็ไม่ชอบอากาศหนาว
ถ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ว่าง
ถ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ว่าง
ไปจักรยานสีแดงอะ
ว้าวแล้วชีวิตเราเป็นยังไง
ถ้าจักรยานสีแดง
ใครเล่นมาเนี่ย ซ้อน
อะไรเนี่ยแม่
ซ้อนกันไปหมด